วันนี้ขอตามต่อนิดหนึ่ง ว่า ทำไม เชียงใหม่ เพื่อไทย ประชาชน ต้องไปสาดน้ำกันที่นั่น อ๋อ อย่างนี้นี่เองทำไมต้องไป เพราะว่าถ้าเรามองว่า เชียงใหม่ คือเมืองแห่งการ เล่นสงกรานต์ที่เรื่องชื่อลือชาทั้งเมืองไทยและต่างประเทศและทั่วโลกเข้าใจได้ แต่ในทางการเมือง เชียงใหม่ เป็นพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นโอเคทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า หลังๆมาเนี่ยเชียงใหม่เป็นเขตพื้นที่ ที่พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะยึดครองไว้ได้เกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดก็ว่าได้ พรรคเพื่อไทย กลุ่มเสื้อแดงสามารถที่จะยึด การเมืองท้องถิ่นระดับชาติของเชียงใหม่ได้ทั้งหมดและแทบจะว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ พอหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ใครจะคิดครับว่า พรรคเสื้อแดง ต้องสูญเสียที่นั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสในเชียงใหม่ให้กับพรรคส้มไปสสเชียงใหม่ปัจจุบันมีสิบคน สิบคน เดิมเป็นของ พรรคเสื้อแดงประมาณเก้าหรือสิบ ตอนนี้จากสิบ พรรคส้มซึ่งตอนหลังก็ชื่อว่าพรรคประชาชนนะล่าสุด เจ็ดคนครับ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสสเชียงใหม่มาจากพรรค ประชาชน อีก สองที่ สีแดง มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสองที่นั่ง และอีกหนึ่งที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัส งั้นโดยรวม เชียงใหม่คือเมืองหลวงของเสื้อแดงแต่ตอนนี้ถูกตีแตกกลายเป็น เมืองที่ถูกยึดโดยพรรคสีส้ม เพื่อไทยเหลือสอง เป็นธรรมหนึ่ง นี่เป็นเหตุที่ สงกรานต์คุณทักษิณต้องไป ปีนี้ก็ไป ไปกับคุณอุ๊งอิ๊ง ปีที่แล้วก็ไปนะ แม้แต่เพิ่งกลับมาจากประเทศไทยก็ต้องไปเพราะว่า ไปเพื่อจะไปทวงพื้นที่คืนมาให้เป็นของพรรคเพื่อไทย และแน่นอนฮะ พรรคอนาคตไม่ใช่อนาคตใหม่ขออภัยพรรคประชาชนปัจจุบัน คุณพิธา ต้องบินกลับมาเมืองไทยแม้จะบอกว่า มาเล่นสาดน้ำพาลูกสาวมาเที่ยวอาทิตย์หน้ากลับไป คุณคุณต๋อมชัยธวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคบอกว่าก็วันนี้พาลูกชายไปเล่นน้ำด้วยผมเห็นอยู่ นะคุณเท้งก็บอกว่า ก็มา พบปะพี่น้องประชาชนแต่ว่า นี่คือการมาที่จะแบบรักษาพื้นที่ ของ พรรคประชาชนในเชียงใหม่ คือฝั่งหนึ่งคุณทักษิณก็ต้องมาบอกเฮ้ย เราต้องเอาสสเราคืนมา พรรคประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องรักษาฐานที่มั่นของเราให้ได้และต้องเพิ่มขึ้นมาให้ได้ งั้นสงกรานต์ก็จะไม่แปลกที่ สองฝั่งขนแกนนำไป เพื่อขนไม่ได้นะไปเองนะครับ นี่แหละทำไมต้องไปที่เชียงใหม่ความจริงก็คือเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนลำปางนี่ก็เป็นเขตหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสูง นะครับและขณะเดียวกัน ก็จะมีการเลือกตั้ง เทศบาลที่ เชียงใหม่นะฮะแล้วก็หลายจังหวัดด้วยกัน ก็ คุณทักษิณ รอบนี้จะไปเชียงใหม่หลังจากสาดน้องสาดน้ำเสร็จเลยนะ ก็วันที่ยี่สิบหก เมษาจะไปครั้งหนึ่งนะครับ ไปเป็นพิธีรดน้ำดำหัว อีกรอบหนึ่งไปเชียงใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยี่สิบเจ็ดเมษายน คุณทักษิณจะขึ้นปราศัยหาเสียงให้กับผู้สมัคร นะฮะ นายกเทศมนตรีของเชียงใหม่ด้วย เห็นไหม หมดสู้กันทุกเม็ดนะฮะ เมื่อตอนหัวค่ำผมจัดรายการกับคุณแคนสาริกาที่ เก้าสิบหกจุดห้า รายการเวทีความคิดคุณแคนเล่าให้ฟังว่า เทศบาลเนี่ย ที่จะเลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ย เพื่อไทยส่งแค่เขตเดียวนะส่งเชียงใหม่นะ คือคล้ายๆเทศบาลเป็นเขตที่พรรคการเมืองเขาไม่ค่อยส่งเพราะก็ถือว่า เป็นเขตอิสระคือแล้วแต่จะ พื้นที่บ้านใหญ่หรือใครก็ตามแต่เพราะว่าบางบางทีพี่น้องก็ทะเลาะกันแย่งกันเนี่ยนะเขาก็ไม่ยุ่งกันแต่ว่าพรรคเพื่อไทยส่งแค่เชียงใหม่เพราะให้รู้ว่านี่คือ สัญลักษณ์ของการต่อสู้ฉะนั้นการเมืองทุกระดับไม่ว่าจะเป็นอบจไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าเป็นสสเนี่ย ต้อง พรรคเพื่อไทยต้องช่วงชิงให้ได้ก็เลยส่งเป็นหนึ่งเขต ส่วนสวจบแล้วนะฮะสว คุณอ่า คุณอะไรอดีตนายกรัฐมนตรี น้องเขยคุณทักษิณนะ นะ ดูสิเดี๋ยวนี้ความจำแย่ <laughs> ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย สมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะก็ลงมาแล้วแล้วก็ไม่ได้ นะนี่คือสมรภูมิของทาง เชียงใหม่นะครับ สังเกตไหมครับว่า ปกติช่วงสงกรานต์เนี่ยข่าวข่าวการเมืองเนี่ยจะจะแบบเงียบๆนะแบบซบเซาอ่ะคือช่วงสงกรานต์คือช่วงที่ ผู้คนก็ พักผ่อน สาดน้ำ รื่นเริง นะตั้งวงเฮฮาอ่ะกินเหล้าว่ากันเถอะเที่ยว กราบไหว้ผู้ใหญ่ขอพรนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ แต่ว่า ปีนี้สุดข่าวการเมืองคึกคักโดยเฉพาะยิ่งที่เชียงใหม่ นะ ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณแกแน่มากนะแกก็ เปิดประเด็น ทางการเมืองโดยเฉพาะจากเชียงใหม่ได้ เป็นข่าวนะ เช่น คุณทักษิณ พูดเรื่องอะไรที่เชียงใหม่สัมภาษณ์เรื่อง เรื่อง ความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยแกก็ให้สัมภาษณ์ ที่เชียงใหม่ ลุยน้ำให้สัมภาษณ์นี่แหละ แล้วก็มีการพูดเรื่อง ตอนนี้คุณทักษิณบอกว่าเนี่ยได้คุยกับคนรอบๆตัวโดนัลด์ทรัมป์หลายคนแล้ว นะฮะ แล้วก็ คิดว่าอยู่ในข้อที่พูดคุยได้ นะ ตอนหลังก็บอกว่าคล้ายๆอาจจะเป็นตัวแทนในการเจรจากับทางทรัมป์นะนี่ก็ให้ข่าวมา แล้วล่าสุดนี่แหละช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณทักษิณบอกว่า ได้มีโอกาสคุยกับ มินอ่องหลาย นะครับผู้นำพม่าซึ่ง จะมาประเทศไทยแล้วก็มาเจอกับ อันวา นายกมาเลเซียนายกเป็นประธานอาเซียนก็จะมาที่ไทยวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมเมษา ก็จะคุยคุณทักษิณแล้วก็มินอ่องหลายจากพม่าคุณทักษิณบอกว่า ก็จะคุยกับ นายกอันวาในฐานะอาเซียนเรื่องที่จะเจรจา สู้กับทรัมป์ไม่สู้กับทรัมป์เจรจากับทรัมป์อะเรื่องภาษีอะ คุณทักษิณแกก็มีข่าวทุกวันนะ แล้วเนี่ย ทำไมทำมาเรารู้ความจริงว่าตกลงว่าคุณทักษิณเนี่ย แกได้คุยกับ พล เอกอาวุโสมินอ่องหลาย ด้วยนะ ดูเงียบๆแปลว่าคุยนะเพราะว่าคุณอ่องหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็น สายล่อฟ้าเหมือนกันนะครับ คือตอนที่แล้วมาประชุมทีแล้วคนก็บอกว่าโอ้มาได้ไงเพราะว่า คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเมืองไทยต้องเป็นที่ฟอกขาวให้กับพลเอกมินอ่องหลายเพราะว่าเขาเองก็เป็นผู้นำเผด็จการยึดอำนาจองซานซูจีมานะที่สำคัญก็คือว่า เป็นผู้นำเผด็จการที่ ยังไม่ฟังใครอ่ะแล้วประชาคมอาเซียนก็ปฏิเสธการมีความสัมพันธ์กับทางมินอ่องหลายนะ แต่ว่าไทยก็เชิญมา เขาบอกว่ามาฟอกขาวหรือเปล่าระวังจะเป็น เป้าให้กับ ประชาคมโลกใช้กดดันเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าแต่ว่านี่รอบสองแล้วมินอ่องหลายที่จะมา แต่ว่าเนี้ยความจริงที่ได้ยินก็คือว่า มินอ่องหลายเขาคุยกับคุณทักษิณ นะ นี่ก็คุณทักษิณก็สร้างประเด็นข่าวได้ทุกวันนะกับทาง สงกรานต์ กลับมาก็แล้วสงกรานต์ผมคิดว่าก็หวังว่านายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารก็จะได้พูดเรื่องของบ้านเมือง นะครับ บ้างนะฮะไม่นั้นก็ ก็ดูเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งก็จะพูดเรื่อง กระทรวงนู้นกระทรวงนี้อะไรเงี้ยความขัดแย้งระหว่างพรรคอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นเรื่องอีเวนต์มากกว่าตอบเรื่องอีเวนต์ตอบเรื่องกิจกรรมตอบเรื่องโครงการอะไรเงี้ยนะแต่เป็นเรื่องหลักๆเนี่ยที่ต้องอาศัย การตัดสินใจต้องการแก้ไขปัญหาพรรครัฐบาลเรื่องที่ทางประเทศเนี่ย แปลกนะต้องฟังจากคุณทักษิณผู้เป็นพ่อ มันแปลกดีนะ เอ๊ะเพลงใครอ๋อเพลงของคุณ เพลงใครอ่ะเพลงของคุณเต๋อใช่ไหม เรวัตพุทธินันท์เนี่ยมันแปลกดีนะอันนี้นะต้องขอไฟคุณเต๋อครับพอดี คิดถึงเพลงนี้จริงๆไม่ไม่ได้คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับทางการบ้านการเมืองแต่ว่า ชื่อ หูเพลงติดหูเพลงติดหูนะคุณคุณคุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์ เป็น นักร้องที่พลิกวงการแล้วก็เป็น ผู้ที่ตั้ง แกรมมี่ร่วมกับอากูใช่ไหมแต่แต่ท่านก็ จากไปก่อนนะครับ ก็นี่แหละ เชียงใหม่ก็เลยคึกคักช่วงนี้เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ ก็ กลับสู่ที่เดิมนะก็มาดูต่อว่า คู่ที่เคย ตีเข่านะอัดศอกระหว่าง เนวินทักษิณเนี่ย <laughs> หรือไม่ก็ ชัยชนกกับแพทองธาร จะจบยังไงหรือว่าจบไปแล้ว หรือว่าปล่อยให้กาลเวลามันแก้ไขไป ก็เรื่องสนุกนะครับ แต่ว่าที่ สนุกกว่าก็คือว่าเราติดตามอย่าง เท่าทันและเข้าใจ อย่าตกเป็นเหยื่อของการปั่นหรืออย่าตกเป็นเหยื่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ รักใครชอบใครก็ไม่มีปัญหาดู วิเคราะห์ ให้เท่าทันกัน นะครับย้ำอีกทีว่า ครอบครัว คนไทย รักกันจริงๆนะครับ